ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทเลยกับอีพามา ปีนต้นมะไฟนะคะ อันนี้มะไฟพื้นบ้านของเรานะคะ นี่ เบิ่งค่ะ เป็นโรคอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาร่วงเยอะละ นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาปีนกันค่ะ ปีนต้นมะไฟ เก็บไปไว้กินนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเข้ากับอีมาซื้อค่ะ แต่ตอนนี้ร่วงไปเยอะละ เดี๋ยวอีให้เบิงนะคะ ตามพื้นร่วงเยอะมาก เบิ่งค่ะ นี่ ร่วงเยอะมากเหลืออยู่ต้นหน่อยเดียวค่ะต้นนี้ ต้นนี้ร่วงเกือบหมดละ นี่ นี่ค่ะ นี่ ตามพื้นนะคะ ร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เมื่อวานฝนตกลมค่ะ เขาก็เลยร่วงเยอะ นี่ เดี๋ยวเรามาปีนต้นมะไฟกันค่ะ ค่ะตอนนี้ไทยเลยก็ไปปีนต้นมะไฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านไทยเลยมีซ่องพันธุ์ค่ะ พันธุ์ที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ มะไฟพันธุ์ก็มีแต่อันนี้เป็นมะไฟพื้นบ้านเลยนะคะ อันนี้ พันธุ์สีขาวนะคะ อันนี้พันธุ์สีม่วงนะคะ ดูความแตกต่างของ ดูความแตกต่างของอ่าผลนะคะ นี่ อันนี้สีม่วง อันนี้สีขาว นะคะ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าโอ๊ย อันไหน โอ๊ย ตายตายตาย อันนี้เขาสุกงอมมาก นะคะ อันนี้พันธุ์สีขาวฝั่งนี้นะคะ นี้สีม่วง มะไฟพื้นบ้านนะคะ หวาน หวานมาก อันนี้คือ นะคะ แตกต่างกันนะคะ อันนี้ออกม่วงอ่อนๆนะคะ อันนี้สีขาว เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่า อันไหนจะรสชาติดีกว่ากันนะคะ เดี๋ยวชิมสีขาวก่อนก็แล้วกัน อืม สีขาวก็ออกหวาน มีอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาชิมสีม่วงกัน อืม สีม่วงนี่หวาน อันนี้ไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะคะ หวานอร่อยหอม อันนี้อร่อยมาก สีม่วงเลยค่ะ สีม่วงอร่อยมาก ถ้า ถ้าไผ่หมักอ่ารสเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยก็เป็นสีขาว อันนี้จะมีรสหวานไม่เปรี้ยวเลยนะคะ อันนี้สุกงอมเต็มที่แล้วค่ะ ค่ะทีนี้เรามารู้ประโยชน์ของมะไฟนะคะ มะไฟนะคะ ถ้ากินเข้าไปนะ ก็จะมี จะช่วยให้ชุ่มคอแก้ไอขับเสมหะนะคะ ช่วยดับพิษร้อน มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยแก้ไข้หวัดนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวตึงกระชับ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็มะไฟนี้เขาก็เอาไปเป็นส่วนผสมของยาแผนโบราณนะคะบำรุงบำรุงธาตุนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของมะไฟอีกข้อหนึ่งก็คืออ่าช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดท้องท้องอืดนะคะ ช่วยขับลมนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ รอยลดรอยแผลเป็นนะคะ รักษากากเกลื้อน แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะคะ ถ้าทานเข้าไปก็จะทำให้ผิวเนียนนุ่ม กระตุ้นให้ผิวมีการสร้างคอลลาเจนนะคะ ค่ะ และนอกจากนี้มะไฟยังช่วยรักษาอาการแน่นท้องจากอาหารที่ไม่ย่อยนะคะ ช่วยดูดซึมของ ธาตุเหล็กนะคะ ช่วยสร้างภูมิต้านทาน ลดอาการภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ สามารถลดความเสี่ยงการเป็นโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้นะคะ ช่วยขับพิษและขับปัสสาวะ รักษาโรคเริมและโรคผิวหนังนะคะ และนอกจากนี้นะคะมะไฟยังช่วยให้เจริญอาหารนะคะ แล้วก็มะไฟสามารถนำมาต้มอาบสำหรับรักษาโรคผิวหนัง แล้วก็นำมาหมักช่วยขจัดรังแคได้นะคะ และอีกข้อหนึ่งสำคัญก็คือลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของอ่ามะไฟนะคะค่ะ มะไฟมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมหามะไฟมาทานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูของมะไฟนะคะ นี่ฝนก็จะตกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ